โอ้โห อะไรวะ ปะตอง ทุกคน ผมขับเรือมาแล้วแบบเกือบโทรแจ้ง191แล้วนะแบบผมเจอสิ่งนี้ทุกคน อุ้ย โอ้โหมาแล้วครับมาแล้วปลามังกรผัดผักบุ้งไฟดำนะฮะจะไปให้ถึง100,000 sub ให้ได้
ของในต่างประเทศไทยในวันนี้นะเจ้า ในส่วนของทาง จังหวัดลำพูนเฮานะเจ้ามาแล้วเจ้ามีน้ำเก็บกักเพียง 102.4
สวัสดีมิตรรักนักตกปลาทั้งหลายนะครับผมทั้งบ้านใกล้แดนกรุงทั้งบ้านทุ่งแดนไกลนะครับทริปนี้ผมพาทุกคนมาเที่ยวยังแม่น้ำปิงนะครับแม่สอยอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่นะครับผมทริปนี้ก็พามาตก เป็นตกแบบไส้เดือนนะครับก็ชิวๆนะแบบว่าคือก่อนหน้านี้ผมไปบวชหน้าไฟให้ย่ามานะครับก็ย่าเสียแล้วก็ช่วงนี้งานยุ่งมากไม่มีเวลาเลยวันนี้ก็กะว่าจะพาทุกคนมาพักผ่อนชิวๆมาชมธรรมชาตินะครับผม ทุกคนได้ยินเสียงธรรมชาติไหม เต็มเลยนะครับชิวๆนะวันนี้ทริปนี้ก็ผมตกเป็น2คันนะครับคันนี้ใช้เป็นแบบหน้าดินนะครับเป็นตะกั่วใหญ่แล้วก็ใช้ตะขอเบอร์11สายหน้าก็ประมาณ30เซนนะครับส่วนหลังนี้นะครับผมก็ตกเป็นแบบตกลอยทุ่นนะครับก็กะว่าจะตกพวกปลาหมอช้างเหยียบเล่นตัวนี้ก็ตะขอไม่ใหญ่มากครับเบอร์5วันนี้ก็ใช้เป็นเบอร์5กับเบอร์7ของจินดามณีนะครับผมเบากว่าผิวกว่าปลากินดีกว่าวันนี้เติมของและเต็มแอปเลยนะฮะ โอเคก็เดี๋ยวมาลุ้นกันครับผมก็ไม่รู้ว่าทริปนี้จะได้ปลาหรือเปล่านะทุกคนเราก็ชิวๆกันไปนะครับตอนเย็นก็กะว่าจะหาตีเหยื่อปลอมสักหน่อยนะครับผมโอเคทริปนี้เดี๋ยวเราก็ไปลุยกันเลยครับผมไป หน้าดินตีออกไปข้างนอกเลยจุก โอ้โห อะไรวะ ปะตอง <laughs> เย้ ปลาตะแลก
จอมตาดานเลยเนี่ย
จอมไส้เดือนขว้างหน้าดินแล้วไว้อ่ะเออแตกอยู่นะในคลอเลย ทุกคน ผมขับเรือมาแล้วแบบเกือบโทรแจ้ง191แล้วนะแบบผมเจอสิ่งนี้ทุกคน ดู แม่งแล้วเมื่อกี้ผมเห็นแบบข้างหลังมันไง ดู มีผมด้วยอ่ะ เนี่ย หอยกินอยู่เว้ย โอ้ยทุกคน โอเค มีหอย โอ้โหหอยใหญ่เลย หอมแก้มมันอยู่นะฮะ โอ้ my god โอเคมาเดี๋ยวตกปลากันต่อครับผม ก็เมื่อกี้ที่ผมได้ป่าฮะนะ มันตึงบ่บ่มบ่บ่มอ่ะ แม่น ป่าน้อยเสด็จโสนๆอะ อุ้ย โอ้โหมาแล้วครับมาแล้ว เป็ดปอยหยอดน้ำ เอ๊ะ อะไรวะปลาอะไรวะ กำมังเหรอ ตะโกก น่าจะตะโกกนะครับผม โอ้โหลากเบ็ดไปตกน้ำ ไส้เดือนครับ อะไรแหละ ขว้างไว้หน้าวะน่ะ ขว้างเอาไปกลางน้ำวะน่ะ ไม่กะ หน้าดินนะ เอ้สองตัวแล้วว่า โอเคครับผมทุกคนตอนนี้เรามาเจอพี่ชายนะครับผมเห็นว่ายังไม่ได้กินข้าวนะ เดี๋ยวเราจะไปทำกับข้าวนะฮะเดี๋ยวไปหาวัตถุดิบก่อนไปทุกคนลุยกันเลยครับผม โอเคทุกคน เห็นไหม วัตถุดิบมันอยู่รอบตัวเรา แค่นี้ก็ มีความสุขแล้วนะครับ โอ้ สดมาก เราจะทำเมนูผัดผักบุ้งให้พี่ชายกินนะครับผมตอนนี้เราจะ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะเป็นผู้ใด นะครับผม เห็นบอกหิวหิวหิวนะฮะไม่มีอะไรกินอะไรอย่างงี้ ลำบากน้องอีกแล้วเห็นไหม จะเก็บแบบว่า สดๆหวานๆเจี๊ยบๆเดี๋ยวเราเอาดอกผักบุ้งไปด้วยดีกว่า นะฮะ ให้พี่เขากินนะ ดีไหมทุกคน โอ้ยกรอบมาก โอ้ my god โอเคทุกคนก็เดี๋ยวจะเป็นเมนูนะครับผมปลามังกรผัดผักบุ้งไฟดำนะฮะ จัดไป นี่ก็คือปลามังกรของพวกเรานะฮะ โอเคขั้นตอนแรกนะครับเราจะ เอาเกล็ดมังกรออกให้หมดนะฮะ ถอดเกล็ดมังกรมันออกก่อน ขั้นตอนต่อไปครับผม เอาส่วนหัวทิ้ง อีกแล้ว เพราะว่าผมไม่กินหัวมัน ชั่ว นี่นะครับ ซอยเป็น ชิ้นเป็นชิ้นเลยครับ สังเกตได้ว่าเนื้อมัน ออกจะยุ่ยๆนะทุกคน จริงส่วนมากเขาแบบ เขารีดนะครับรีดเนื้อออกนะ นี่เป็นส่วนเด็ดนะครับเราจะเก็บไว้นะ <laughs> โอเคเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะล้างสักหน่อยเพื่อความสะอาดนะครับผม โอเค นอกเนื้อด้วยน้ำเย็นครับ ไม่ใช่อะไรครับน้ำอุ่นเราไม่มี โอเคครับผมเดี๋ยวรอน้ำมันร้อนสักนิดหนึ่งนะครับร้อนได้ที่แล้วครับ ย่า ย่า Oh my god โอ้โอ้ โอ้เย่ ว้าว สุดยอด โอเคครับผมเราจะใช้น้ำมันเดิมนี่แหละ โอเคขั้นตอนต่อไปนะครับทุกคน เราก็จะเอาหอมใส่ลงไปครับ ตามด้วยพริกนะครับ พริกแห้ง วาย กลิ่นหอมมากเลยทุกคนมันหอมพริกแห้งนะ เดี๋ยวเราจะให้อันนี้ใกล้สุกสักนิดนึงนะครับเดี๋ยวเราจะเร่งไฟให้เต็มที่เลยนะแล้วก็เอาผักบุ้งลงบุ้มเลยนะครับ โอเคเร่งไฟ พร้อมหรือยังครับผม มาแล้วไป ว้า มาปรุงรสครับผม ซอสหอยฮะตามด้วยซอสฝาเขียวนะ รสดีนิดหน่อย ตามด้วยผง พิเศษ พอแล้วครับผม ตามด้วย นี่นะครับผมเยอะ เรียบร้อย ค่ะโอเคครับก่อนที่ พี่เขาจะเป็นลม พร้อมเสิร์ฟครับผม โอ
อันนี้คืออะไรอย่าง
้ มาแล้ว
กินมาแล้วเพ่ กินมาจากทางนี้ ร้อย
อ๋อตามกินมา
ตัวกินมา
โอเค
หอมมาก ใจ
มา รับรองหวานเจี๊ยบสวัสดีครับผมพี่เอก AB นะฮะ
สวัสดีครับผมเจอกันอีกแล้วครับวันนี้เหรอ
เป็นไงวันนี้
ตอนเช้ามัน เดี๋ยวต้องไปดูครับตอนบ่ายมายังไม่ได้ปลาสักตัวเลย
ยา
หิวข้าวก็หิว
นี
ตามกิน่มากินอะไรก็ไม่รู้หอมหอมมาก
เอา นะเดี๋ยวมาชิมกันนะครับวันนี้ก็พี่เอกมากับน้าจิมนะครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
บันเทิงไหมพี่วันนี้
บันเทิงอยู่3ตัวครับวันนี้
โอ้โห
ไปบอกกันทักไว้ครับค่ะ
อ๋อดังไปได้ไหมโอเคเดี๋ยวตอนเย็นพาไปด้วยนะ นี่ครับผมเมนูปลามังกรผัดผักบุ้งไฟดำ นี่ ให้พี่เอกชิมก่อน
โอ้ ขออนุญาตชิมสองคำนะครับคำแรกเป็นผักบุ้ง อร่อย
ครบเลย
กรอบเลย แก้แค้นวันนั้นใช่ไหมเนี่ย โอ้เหมาะ
ทริปที่แล้วไปไหน
กินไปแล้วคือปลาดิโก ทีนี้ใช้ได้อยู่ครับ
โอเค
อร่อยเลยครับ โอ้สุดยอด
นี่ หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบให้นายจิมให้นายจิม
อันนี้ที่หอมๆตะกี้เลยก่อนที่มันลอยไปตะกี้เลยก่อน
อะไร ว้าย
ตามสบายอันนั้นตามสบาย โอเค
ฮะเหมาะ
ได้อยู่นะหมอ
เหมาะ
ยอด
อย่า
อะไรของเขา
เอามุ่งเลยเนี่ยเอามุ่งเลยเนี่ย
ผักบุ้งน้ำปิงนี่เลย ขอจิ้มหน่อยนะครับ
น้ำเจ๊เฮ้ย มา
เค็มไปนิดนึงโอเคทุกคนก็พี่เอกเอบีนะหลังจากกินเสร็จก็ ออกไปแล้วนะครับผมเดี๋ยวแกชวนผมไปตีปลากระสูบนะครับก็เดี๋ยว ไปลองตามแกดูนะครับผมว่าจะบันเทิงหรือเปล่านะครับไปลุยกันเลยครับผม